สวัสดีค่ะสาวๆจ๋าวันนี้เรามาสู่ อี พี สี่ กันแล้วนะคะ แต่จะมารีวิวรองเท้าส้นสูงที่เป็นรองเท้าทรงแม็กซี่ค่ะ มีมาด้วยกันทั้งหมด สาม สีค่ะ สีครีม สีเทา แล้วก็สีดำค่ะ เรามาดูรายละเอียดกันใกล้ๆเลยค่ะ วัสดุของเขาทำจากผ้าไหมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนซับของเขานะคะ ก็ทำจากซับหนังแท้ด้วยเช่นกันค่ะ ความสูงของเขานะคะจะอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วครึ่ง ส่วนเสริมหน้าหรือจ้งนะคะ อยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้ว ดังนั้นส่วนต่างจะอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วค่ะในเรื่องของความนุ่มสบายนะคะ ดูกดให้เห็นชัดๆเลยค่ะ หากใครปวดอุ้งเท้านะคะ สามารถเด้งคืนตัวได้อย่างดีค่ะ หากใครปวดตรงปลายฝ่าเท้านะคะ ที่รู้สึกว่าจะต้องเขย่งนานนะคะ ก็สามารถรองรับได้เช่นกันค่ะ ในเรื่องของโดยรวมเนี่ยความคุ้มค่าเนี่ยนะคะ ต่ายขอให้ สิบ คะแนนเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ต่ายเห็นโปรโมชั่นของเขาอยู่ในราคาเพียง แปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ในราคาแบบนี้นะคะ แนะนำจะต้องมีติดคู่กันแล้วเลยค่ะสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นอย่างไรนั้นฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ